และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะตลาดต้นสัก ถนนสนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า อันนี้วันนี้เราตามรีวิว พอดีเราเคยไปเห็นรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ร้านหนึ่งเนาะว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี้ยก็คือแบบสืบทอดกิจการมาจากรุ่นพ่ออะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เลยเฮ้ยลองตามมากินดูดิอะไรอย่างงี้นะ เรามาถึงร้านแล้วเนี่ยก็อย่างแรกที่เราจะต้องทำนี้ก็คือเอาใบเอากระดาษเนี่ยจากตะกร้านี้นะจ๊ะ แล้วก็มาเขียนออเดอร์ จากนั้น ก็เอาออเดอร์เนี้ยไปให้ที่ร้านแล้วก็รอ วันนี้เมนูที่เราสั่งไปเนาะก็มี เอ่อเกาเหลา พิเศษหนึ่ง แล้วก็มีเนื้อตุ๋นหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าสอง เดี๋ยว เอ่อราคาก็แบบว่าราคาย่อมเยานะคือ ตอนตอนนี้ยังไม่เห็นของนะเอาเป็นว่าเรา จากจากราคาที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาเนื้อคือเท่ากันธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ แล้วก็เนื้อตุ๋นจานละร้อยหนึ่ง แล้วก็มีข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าเนื้อตุ๋นก็ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบเหมือนกันก็คือราคาเขามาตรฐานอ่ะห้าสิบห้าสิบเอ่อธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ อ่า เดี๋ยวรอดูปริมาณว่ามันจะ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วเนี่ยมันจะเหมาะสมและคู่ควรกันขนาดไหนรอแป๊บนึง เมนูร้านนี้ก็คือ simple simple นะถ้าเป็น ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเนี่ยก็คือราคาเดียวเลยคือไม่ใช่ราคาเดียวคือถ้าธรรมดาคือห้าสิบบาทถ้าพิเศษก็คือหกสิบบาท ได้แล้ว ที่นี่บริการตัวเอง ได้มาแล้ว ดูชัดๆดูชามดูชาม โอเคในหนึ่งชามเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเคอย่างแรกเลยก็คือลูกชิ้น เอ็น ดึงดังดึงดัง เนื้อเปื่อย ผ้าคีริ้ว กินเสร็จแล้วเช็ดโต๊ะได้ เนื้อสด ลองเนื้อสดก่อน เนื้อสดดีนะ ลืมเลย เรากินก๋วยเตี๋ยวกินเกาเหลาก็ต้องกินซุปเนาะ ได้กลิ่นเครื่องเทศยาจีนอะ แล้วก็ น้ำเขาจะออกแบบเค็มๆอะไรเงี้ยนะ อร่อย รสชาตินี้คือคุณค่าที่คุณคู่ควร ไม่เสียทีที่ตามรีวิวมา ของเขาจะออกแบบไปทางรสเค็มๆหน่อยอะไรเงี้ยนะ ถ้าใครไม่ชอบเค็มๆก็ ปรุงเอา หรือความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เรากินเค็ม คนอื่นอาจจะไม่เค็มก็ได้อะไรเงี้ย อืม มันแล้วแต่ แล้ว แล้วแต่ ใครถนัดแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ต่อไป ลูกชิ้น อืม ลูกชิ้นเขาไม่แป้งนะ ลูกชิ้นแบบ รู้สึกได้ถึง ถึง ถึงความเป็นเนื้อ อันนี้อร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเก็บไว้กินหลังสุดนะ เอ็นเนี่ย จะเก็บไว้กินหลังสุด กินเนื้อเปื่อยก่อน เนื้อเปื่อย อืม ดีมาก ดีมาก เนื้อเปื่อยโคตรดี ขอกินข้าวคำหนึ่ง อืม โอ้ ให้ในชามนี้คือ โอ๊ย เรายังไม่ได้กินเอ็น เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าอันนี้คือที่หนึ่งในใจไม่ได้นะ เผื่อมันจะมีที่หนึ่งของที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ คือโดยปกติอะตัวเองเป็นคนชอบกิน เอ็นเนื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็ ก็เลยจะตั้งสมมุติฐานเอาไว้ว่า มันจะต้องอร่อยที่สุดในชาม มันจะต้องอร่อยที่สุดในชามอะไรเงี้ย ซึ่ง ตะกี้นี้เราให้เนื้อเปื่อยอะอร่อยที่สุดในชามไปแล้ว เดี๋ยวดูว่าอันนี้มันจะอร่อย อร่อยของอร่อยหรือเปล่านะ อืม ละมุนมากจริงๆ แบบว่า สายเนื้อ ถ้าไม่ได้มากินร้านนี้นะ ถือว่าโคตรพลาด อืม อร่อยว่ะ อร่อย อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นแบบที่อยู่ในชามเกาเหลานะ เรามากินเนื้อตุ๋นแบบ <coughs> เนื้อตุ๋นแบบเป็นจาน <coughs> เราขอจิ้มน้ำหน่อยนะ จะได้รู้ว่าน้ำเขารสชาติเป็นยังไง เยิ้มๆ ฉ่ำๆเลย อืม คือดีมาก โคตรชอบ ดีมาก จานนี้คือเท่าไหร่ ร้อยเดียว ถือว่าโคตรถูก สำหรับเนื้อนะ ถือว่าถูกมากๆ ส่วนอันนี้ หกสิบบาท ก็ถือว่าก็ถูกมากเหมือนกัน เพราะว่า เขาก็มาแบบ คืออย่างละสองชิ้น สามชิ้น เนื้อสดนี่ก็อาจจะเยอะหน่อยอะไรเงี้ย เออ จะอย่างละสามสี่ชิ้น อันนี้เราก็พูดน้อยไปเนาะ อืม ซึ่งโดยรวมๆเนี่ย ถือว่าถูก ถือว่าราคาแบบราคาดีมากๆ โอเค ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตี๋ ลูกชิ้นทำเองนะจ๊ะ <laughs> โอเค เอ่อ ถ้าใครผ่านมาหรือใครไม่ต้องผ่านมาสายเนื้อมาเลยตลาดต้นสัก เข้ามาอยู่ติดกับประตูหนึ่ง ทางเข้าประตูหนึ่งเข้ามาปุ๊บ ถ้าไม่เจอนะ ให้ไปเตะพี่ก้อง เข้ามาปุ๊บจะเจอเลย ร้านอยู่ข้างหลังนี้ อันนี้คือประตูหนึ่ง ตึ๊ด เดินเข้ามา ตึ๊ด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  มาถึงตรงนี้เลยจ้า อืม ราคาดี เนื้ออร่อยมาก อิ่มแล้ว อิ่มจังตังอยู่ครบ เพราะพี่ก้องจ่าย <laughs> โอเค วันนี้เรามากินที่ก๋วยเตี๋ยวเฮียตี๋ ตลาดต้นสัก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตี๋ ตลาดต้นสัก อืม โดยส่วนตัวแล้วนะ เอ่อ รสชาติร้านเนี้ย จัดจ้าน คือมีความเค็ม แต่คือมันจะออกค่อนไปทางหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นิดหน่อย โดยส่วนตัวนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบหวานมากินแล้วก็อาจจะไม่หวานเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแต่รสชาติของใคร ก็ ถ้าในแง่ของความอร่อย โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าโอเค ตัวเองแบบโอเคมาก ทั้งคุณภาพของอาหารอย่างเนื้อตุ๋นเนี่ยคือแบบว่ารักเลย รักมากๆ แล้วก็แบบเขาเคี่ยวอ่ะ เนื้อตุ๋นเขาอ่ะแบบน้ำแบบอย่างเงี้ย น้ำหนืดเลยอ่ะ เออ มากินได้ สายเนื้อห้ามพลาด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตี๋ตลาดต้นสักอยู่ที่ถนนสนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี อืม ปริมณฑลของกรุงเทพใกล้ๆแค่นี้เอง มาเถอะ อร่อย ถ้าคนที่สนใจเรื่องความคุ้มค่า ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่กินแล้วรู้สึกว่า โห แม่งโคตรคุ้มเลยว่ะ อันเนี้ยมาเนื้อมาเต็มจานเลยร้อยหนึ่ง อันนี้ก็มาชามใหญ่มาก หกสิบบาท เรากินสองคนเนี้ยคือวันนี้เรากินสองคนเนาะ เนื้อจานหนึ่ง เกาเหลาชามหนึ่ง ข้าวสอง ข้าวสองจานทั้งหมด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ข้าวอีกสองจานเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หารเฉลี่ยคือคนละเก้าสิบบาท เก้าสิบบาทได้กินเนื้อเยอะขนาดนี้นี่แม่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เออ มานะ ใครชอบคุ้มค่า มา ใครชอบความอร่อย มาลอง กับน้อง
ก้อยค่ะ
คะ
ก้อย
น้องก้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค น้องก้อย จริงๆอ่ะพี่ตาม
ค่ะ
รีวิวมา เคยเห็นในช่อง
ค่ะ
YouTube แล้วก็เห็นว่า เฮ้ย บ้านเราก็อยู่แถวนี้อะไรเงี้ยเออลอง
อะฮะ ค่ะ
ลองแวะมาชิมดู
ได้ค่ะ
น้องก้อยขายมานานหรือยังอาจารย์อันนี้
ตลาดเปิด ตั้งแต่ตลาดเปิดเลย ตลาดเปิด เอ่อ วันที่ ยี่สิบหก กันยา สองห้าหกสาม ก็ประมาณปี ปีกับอีกประมาณ อ่า ห้า เดือน หกเดือน
อ่า
ประมาณนี้หนึ่ง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ปีกว่า ๆ
อ่า
ถ้าถามว่าตัวก้อยเองอะ ก้อยเพิ่งเปิด เอ่อ เพิ่งมาทำ
อ่า จ้ะ
เอ่อ สืบทอดมาจากคุณพ่อ
อ่าโอเค
ค่ะคุณพ่อก็จะขายมาอย่างที่ตามในยูทูบอะค่ะ ประมาณสามสิบ
จ้ะ
ปีแล้ว
เออ
ค่ะ
แล้วก็คือ คือคุณพ่อเลิกขายไปเหรอหรือ
คุณพเอ่อจริงๆแล้ว
หรืออันนี้คือมาสืบทอดกิจการ
จริง ๆ แล้วอะค่ะ ด้วยเวลาและโอกาสต้องบอกงี้ว่า คือพ่อก็อายุ เจ็ดสิบ แล้วเนาะแล้วคือเขาเป็นคนแบบไม่อยากอยู่เฉย
เออ
ๆ
อืมอืม
เราก็ไม่อยากให้เขาออกไปขายของแล้ว
อ่า โอเค
แต่ว่าเราก็เลยคิดว่า โอเค ในฐานะเนาะ ในลูก หก คนเนี่ยไม่มีใครสืบทอดเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ด้วยเวลาและโอกาสจากโควิด
จ้ะ
เราก็เลย โอเค งั้น
อ่ะ คุณพ่อทำอ่ะคุณพ่อทำเราขายอะไรอย่างเงี้ย
มาขายของไม่รู้จะทำอะไร
อ่า
ใช่ คุณพ่อทำแล้วเราก็ขาย
อ่าดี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 
แล้วจากจากจากก่อนที่จะมาขายของอะค่ะ
จ้ะอืม
ก็คือก้อยก็คือทำบริษัททัวร์มา
อ่า
อา
อ่า อ่า อ่าอ่า
พอทำทัวร์แล้วแบบ เออ มันโดนโควิดอะเนาะ
จ้ะ ช่วงนี้โควิด อ่า
ใช่ ก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับเราเออ
แล้ว ใช่ แล้วก็เราก็ไม่คิดอะเนาะว่ามัน จะเป็นรสชาติที่ถูกใจสำหรับใคร ๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า
อา
โอเค มันเป็นสูตรของพ่อเรา แล้วเราก็ไม่อยากให้พ่อเขาแบบออกไปขายแล้วอืม
จ้ะ อืมอือ ๆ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 
เราก็อยากให้เขาภูมิใจว่ามีคนสืบ
เป็นธรรมดา คือ
ใช
ร้านอาหารมันก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบมันแล้วแต่รสชาติของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
่ เราก็ไม่ชอบ ใช่
อะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่ค่ะใช่
ดี พี่กินแล้วพี่ว่าอร่อย อยากจะถามว่า ไอ้ตรงเนื้อตุ๋นน่ะเอาเนื้อส่วนไหนมาทำจ๊ะ?
ค่ะ เนื้อส่วนที่เป็นเนื้อส่วนแก้ม แล้วก็ส่วนลง อ่า ทางคอ สันคอ อะไรพวกนี้ค่ะ ลงมา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นเนื้อเนื้อ
เออ เพราะว่าข้างในอะมันจะมี มันจะมีแบบเอ็นแทรกเออ
เอ็นแทรกใช่ใช่
มันจะมีเอ็นแทรกหมดเลยอะ คือแบบ
ค่ะ
เออ คือแบบ โอ้ อันนี้คือ love เลย ชอบมาก
ค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ ไม่มีกลิ่นเนื้อ
ค่ะเพราะว่า
ไม่มีกลิ่นคาวเลย
ทุกอย่างเนี่ย ขั้นตอนการทำกรรมวิธีการทำทุกอย่างเนี่ย
อืม อืมอืม
คุณพ่อจะเป็นคนที่ใส่ใจมาก เพราะว่าพ่อสอนเราบอกว่า
อืม
ทำให้คนอื่นทานน่ะก็เหมือนเราทานเอง
อา อา
ถ้าเราทานอะ เรา ท้องเราอะเนาะสุขภาพร่างกายของเราอะ
จ้ะ ใช่ๆ
เราอยากทานยังไงอะ
ๆๆเออ
อยากแบบซื้อมาทำแล้วใส่แล้ว ขแล้ว
อา
แล้วขายแล้ว แล้วทานเลยเหรอ
อามันก็ไม่ใช่เออ
เราก็ท้องเสีย แล้วกลิ่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออๆ
พ่อก็บอกว่าเราต้องทำยังไงอะให้คน
ๆ ๆ ๆ อา
ให้คนที่ลูกค้าทานแล้วเหมือนที่เราทาน
อืม มีความใส่ใจ
ใช่ พ่อก็จะใส่ใจเรื่องของการ
อา
การล้าง
อืม
การล้างเป็นพิเศษ
อืมอือๆ
ล้างแล้วแบบไม่ใช่แบบว่าเอามาถึงแล้วใส่หม้อ เขาก็จะมีขั้นตอนของเขา
เออ ใช่ เพราะว่าไม่ไม่มีกลิ่นเลยจริง
ค่ะ จริง ๆแล้วมันไม่ได้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่มีเคล็ดลับอะไรนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าความใส่ใจ
ๆอา ใช่
ของร้านมากกว่า
อา
ของผู้ประกอบมากกว่า
อาๆ ๆ ๆ ถ้าเราทำสะอาด ทำ
ค่ะ
คือเรา เราพยายามแบบว่าทำให้ดีที่สุดอะเนาะ
ใช
ก็อย่าง อ่ย่างที่น้องเขาบอกแหละว่า คือทำเหมือนกับที่เรากินเองอะ เราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด
ใช่
สุดฝีมือของเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ค่ะ แล้วคือเราคิดว่าการทำอาหารน่ะ อาหารจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ย มันอยู่ที่ใจเราด้วยนะ
อืม ๆ
ถ้าเรามีใจรักกับมันน่ะ
อืม อืม
อาหารนั้นรสชาติก็จะออกมาได้ดี
อืม อือ ๆ
ถ้าเราทำอะไรแล้วแต่
อืม
เราไม่มีใจกับเขาอะ
อา ๆ
ทำอะไรแล้วอะ ผลที่ออกมามัน
ไม่ดี
ไม่ดี
อาโอเค
จะ ในความคิดก้อยนะ ก้อยคิดประมาณนี้
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงพี่
ใช่
พี่ก็เห็นด้วย อีกหนึ่งเคล็ดลับนะจ๊ะ
<chuckles> ใช่ หนูก็เลยคิดว่า
อัน
โอเค ในเมื่องานหลักของเรามันเป็นอย่างงั้นแล้วเนาะตอนนี้มันสถานการณ์แบบนี้เราไม่ได้เนาะ
อืม อืมอือ
เราก็มาทำอันนี้
ๆๆ อา
ถ้าทำแล้วอะเราก็ต้องใส่ใจกับมัน
อา ใช่
ทำแล้วต้องทำให้เต็มที่เท่านั้นเอง
ดีจ้ะดีจ้ะ ก็ เอ่อ ของน้องก้อยอยู่ที่ตลาดต้นสัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถนน
เอ่อ ซอย สิบห้า นนทบุรีนะคะ
น นนทบุรี สิบห้า นะคะ
ใช่ค่ะ
ถนนสนามบินน้ำ
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าจ้ะ มากันได้ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
อยู่
อ่า เข้ามาในตลาดต้นสักนะคะ ซอย บี หนึ่ง บี หนึ่ง ซอยบี
ซอยบีหนึ่ง
หนึ่งใช่ค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่ง
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เปิดจนกระทั่งของหมด
โอเค
ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์คนเยอะนิดนึงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ
จ้ะ
ห้าหกโมง
อ่าโอเค
อ่า วันธรรมดาก็อยู่ที่ทุ่มหนึ่ง หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ว่าโอเคทันไหม
โอเค อืม
ถ้าลูกค้ามาจากมาไกลหรือว่าจะสั่งเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม จ้ะ ฝากเบอร์เลยจ้ะ
ศูนย์ แปด หกห้า
จ้ะ
สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง หก นะคะ
อืม
ค่ะ หรือติดตามเข้าไปในเพจได้นะคะชื่อว่าตลาด
จ้ะ
เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตี๋ ตลาดต้นสักค่ะ
อืมแล้วก็ขายทุกวันเนาะ
ค่ะ ขายทุกวันค่ะมีหนึ่งเดือนอยู่สองวัน
ไม่มีวันหยุด
แต่ว่าเรื่องของวันหยุดเนี่ยให้ติดตามในเพจแล้วกัน
อ่า โอเคติดตามดูในเพจ
นะคะ ค่ะ
ใครสายเนื้อต้องตามมานะมาให้ได้
ติชมได้นะคะ คือเอาเป็นว่าคือถูกใจหรือว่าอยากจะติอ่ะ
อ่า
เราน้อมรับคำติชมนะคะ
อืมอืม
ชมเนี่ยคือบางครั้งเราก็เป็นแค่กำลังใจในการทำต่อไป แต่คำติมันคือทำให้เราเนี่ยมีการปรับปรุงและแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้น
อืมอืม พัฒนาเนาะ อ่า
เพราะรสชาติของเราบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ถูกใจทุกคนหรอกค่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้องใช่จ้ะ
ค่ะ แต่อยู่ที่ว่าถ้าเราชอบเราทานเราไม่ชอบเราก็ผ่านไป
อืม
แต่แวะเวียนมาคุยกันได้
อ่าน้องเขานอกจากมาร้านนี้สะอาดใส่ใจอาหารอร่อยแล้วก็น้องเขา attitude ดีมากเนาะเออก็
เออจะ ค่ะ
มานะตลาดต้นสักนะจ๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตี๋
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียตี๋ชื่อคุณพ่อเลยค่ะ
อ่าชื่อคุณพ่อนะจ๊ะโอเคงั้นก็วันนี้เราไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปไหนติดตามชมกันนะจ๊ะโอเค
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย โอเคไปแล้วนะจ๊ะวันนี้ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครใครใครได้มากินแล้วรสชาติเป็นยังไงชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วก็ครั้งหน้าถ้าจะให้อยากจะให้เราพาไปที่ร้านไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะมาไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ถ้าเงินในกระเป๋ามันพอที่จะพาเราไปได้นะเราก็จะไปโอเควันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย